เลขาธิการคปภ.นำทัพล่องใต้เมืองพัทลุงส่งท้ายโครงการอบรมความรู้ประกันภัยข้าวนาปีและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ Training for the Trainers ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างยิ่งใหญ่ เผยยอดชาวนาทำประกันภัยข้าวนาปีในปี หกสาม นับถึงเดือนตุลาคม สูงถึง สี่สิบสี่จุดสามหก ล้านไร่ ทุบสถิติทุกปีที่ผ่านมา เล็งพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยยางพารา ต่อยอดประกันภัยพืชผลทางการเกษตร พร้อมวางโครงสร้างพื้นฐานประกันภัยพืชผลอย่างยั่งยืน ดร.สุทธิพล ทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือเลขาธิการคปภ.เปิดเผยว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เห็นชอบโครงการประกันภัยข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโครงการประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมอบหมายให้สำนักงานคปภ.ปรับปรุงกรมธรรม์ประกันภัยข้าวนาปี และจัดทำกรมธรรม์ประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้เป็นไปตามรูปแบบและหลักเกณฑ์ของการรับประกันภัย ตลอดจนส่งเสริมความรู้ด้านประกันภัยแก่เกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าวนาปี และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ได้มีเครื่องมือในการบริหารจัดการความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติรวมทั้งขับเคลื่อนโครงการ Training for the Trainers ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านการประกันภัยข้าวนาปี และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้แก่เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่จะไปเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ต่อให้เกษตรกร และผลักดันระบบการประกันภัยเข้าไปเป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารความเสี่ยงภัยธรรมชาติให้กับเกษตรกรโดยในปีนี้เนื่องจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงได้กำหนดพื้นที่จัดการอบรม ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ห้า จังหวัด ได้แก่ เพชรบุรี ราชบุรี ตาก กาฬสินธุ์ และพัทลุง ซึ่งเป็นจังหวัดสุดท้ายในการปิดโครงการของปีนี้
ปีนี้เราก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาจากวิกฤตการระบาดของโควิด ก็ทำให้ รูปแบบของโครงการเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการมาลงพื้นที่มารับฟังสภาพปัญหาต่างๆ เพื่อจะนำไปปรับปรุงแล้วเนี่ย ปีนี้ก็จะมีการประเมินเรื่องของโครงการประกันภัยข้าวนาปี Training for the Trainer ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้รับเสียงสะท้อนมาว่า พืชทางเศรษฐกิจอื่นๆของจังหวัดพัทลุง โดยเฉพาะยิ่งที่มีความสำคัญมาก และเขาปลูกเยอะกว่าข้าวข้าวนาปีอีก ก็คือยางพารา อันนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด พัทลุงนะครับ ซึ่งท่านก็บอกว่าเนี่ยพืชเป็นพืชผลทางเศรษฐกิจที่สำคัญ อยากให้มีระบบประกันภัยมารองรับ อันนี้เราก็ได้สั่งทีมงานให้มีการศึกษาแล้ว เพราะว่านอกเหนือจากที่เราจะ ทำเพื่อที่จะ ให้รัฐบาลสนับสนุนเบี้ยประกันบางส่วนในลักษณะคล้ายๆกับประกันภัยข้าวนาปีแล้วเนี่ยเราอาจจะจำเป็น ต้องมีเรื่องของการ ประกันภัยพืชผลทางเกษตรโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของประกันภัยยางพาราเนี่ยในลักษณะเป็นภาคสมัครใจอันนี้เราจะต้องรองรับแต่การที่จะทำเรื่องของภาคสมัครใจเนี่ย อันนี้จะยากกว่า เพราะเราจะต้องมีเงื่อนไขเราจะต้องดูดูกำลังซื้อของเขาและขณะเดียวกันเนี่ยมันจะต้องมีเงื่อนไขที่โดน
ถัดมาในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขาธิการ คปภ.ได้เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการอบรมความรู้ประกันภัย Training for the Trainers สำหรับประกันภัยข้าวนาปีและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องศิวาแกรนด์บอลรูม ชั้น สอง โรงแรมศิวารอยัล อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงโดยมีนายกู้เกียรติวงกระพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงให้เกียรติกล่าวต้อนรับ และกล่าวขอบคุณสำนักงานคปภ.ที่เลือกจังหวัดพัทลุงเป็นหนึ่งในห้าจังหวัดในการจัดอบรมความรู้ด้านประกันภัยในปีนี้ อันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับเกษตรกรในพัทลุง
คือตอนนี้ตอนนี้ให้เขาศึกษาเพราะว่าไอ้พวกอุทกภัยพวกอะไรต่างๆเนี่ยในของประเทศต่างๆในอาเซียนเขามีหมดละ แต่ว่าหลายประเทศเนี่ยที่เขากำลังทรัพย์เขาน้อยเนี่ยเขา ใช้ World Bank กับใช้ญี่ปุ่น ตอนนี้ของอาเซียนที่ไปประชุมกันไทยแลนด์แต่ก่อนเขาเคยมาดูงานไทยแลนด์นะแต่ตอนนี้ไทยแลนด์เราไม่มีเพราะแต่ว่าเราต้องมาดูว่าของเดิมมันเป็นยังไงของใหม่มันต้องดีกว่าเดิมถูกไหมมันอาจจะต้องมาไม่ใช่เฉพาะ เอาไปเฉพาะเรื่องประกันอย่างเดียวมันอาจจะต้องกว้างกว่านั้นอาจจะเป็นกองทุนเป็นดิ้งมีกฎกติกาในการดูแลซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันมีโอกาสเพราะว่ามันเราเงินมัน มันต้องใช้งบประมาณเยอะแล้วผมผมคิดว่าปีนี้เป็นปีที่น่าศึกษา ข้อมูลของปีที่แล้วเรามาดูส่วนหนึ่งที่ว่า จ่ายเบี้ยไปสองประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านแล้วจ่ายตัว loss ratio ไปประมาณ สี่พัน กว่าล้านปีนี้ต้องมาดูอีกทีพอขยายพื้นที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะลดไหมอันนี้ทางคปภ.ทางสมาคมประกันวินาศภัยกำลังดีดลูกคิดกันอยู่พี่กิเดชกำลังดีดลูกคิดกันอยู่ว่าพอเปลี่ยนโมเดลแล้วเนี่ยเป็นยังไง แล้วแล้วมันจะต้องมาปรับโมเดลอะไรใหม่ไหมปีปีนี้เราเราขยายพื้นที่ ว่ามันขยายพื้นที่เนี่ยต่อพอขยายออกไปแล้วอ่ะนะครับมันจะมันยังยังคุ้มไหมจะสามารถ compensate กับไอ้ตัว loss ratio ที่มันเกิดขึ้นไหม
อย่างไรก็ดีจากวิถีชีวิตของเกษตรกรในจังหวัดพัทลุงที่เปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะการที่เกิดขึ้น ส่งผลให้พื้นที่เพาะปลูกข้าวเปลี่ยนพื้นที่เพาะปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ อาทิ ยางพารา ปาล์มน้ำมัน มังคุด และลองกองเป็นต้น ซึ่งหากพืชผลทางการเกษตรเหล่านี้มีผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่สามารถนำมาใช้ในการบริหารความเสี่ยง ก็จะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรอย่างยิ่งต่อไปด้วย